ทองคำขึ้นแบบน่ารักนะครับท่ามกลางดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงความหวาดกลัวเงินเฟ้อกำลังจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวคิดจะเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมกับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live นะครับที่มาพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึง ลูกเมียน้อยไหมทองคำนั่นเองนะครับก็จริงก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะขึ้นไม่โดดเด่นเหมือนสินทรัพย์ร้อนแรงตัวอื่นนะครับทองคำเนี่ยนะครับได้ปรับตัวสูงขึ้นนิ่งๆตั้งแต่วันที่ 5 จากที่มันย่อสุดๆไปเลยนะครับก็ค่อยๆขึ้นมาจากจุดต่ำสุดประมาณ 1,780 ตอนนี้ประมาณ 1,845 แล้วนะครับก็คือประมาณ 60 เหรียญเลยครับส่วนตัวผมมองว่า 60 เหรียญเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับแต่ว่าพอเทียบกับทรัพย์สินร้อนแรงตัวอื่นมันก็ดูน้อยไปหมดแหละนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้ครับความจริงก็มีปัจจัยหนึ่งทำให้ทองคำราคาเติบโตขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ถูกออกมาอยู่หน้าสื่อเท่าไหร่นั่นคือข่าวของ Tesla นั่นเองครับหลายคนฟังข่าวก็รู้ว่า Tesla เนี่ยนะครับก็คือไปซื้อ Bitcoin หรือว่า Asset Allocation กระจายเงินสดเนี่ยไปยังทรัพย์สินรูปแบบอื่นๆเช่น Digital Asset Bitcoin เนี่ย 1,500 ล้านดอลลาร์นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยได้ถูกพูดถึงเลยนั่นก็คือในเนื้อหารายงานอันนั้นเนี่ยนะครับสัตว์เทสลาได้พูดถึงการกระจายความเสี่ยงไปยังการลงทุนทองคำนะครับแล้วก็การลงทุนในทองคำ ETF ด้วยครับจากรายงานชี้แจงต่อกลต.สหรัฐนะครับของเทสลาเนี่ยนะครับก็มีท่อนหนึ่งนะที่พูดถึงทองคำด้วยครับเนื้อหาได้กล่าวว่าพวกเราเนี่ยนะครับก็จะพิจารณาลงทุนในทรัพย์สินทางเลือกนะครับได้แก่พวกทองคำแท่งครับแล้วก็ETF ของทองคำนะครับแล้วก็มาตบท้ายด้วยการลงทุนทางเลือกใน Digital Asset เช่น Bitcoin นะครับซึ่งทองคำกับ ETF ทองคำเนี่ยนะครับเป็นประโยคก่อนหน้าที่พูดถึง Bitcoin นะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่อย่างว่าแหละครับลูกเมียน้อยก็เป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยก็มี topic หนึ่งที่คุยกันอย่างหนาหูนะครับเรื่องของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์หลายอันที่พิจารณาที่ใช้สภาพคล่องของเขาที่เป็นเงินสดเนี่ยครับกระจายความเสี่ยงในทรัพย์สินทางเลือกต่างๆนะครับเช่นทองคำบิตคอยน์อะไรเงี้ยเราเริ่มเห็นมากหนาหูขึ้นครับคำถามคือทำไมล่ะการถือเงินสดเยอะๆมันถึงเป็นความเสี่ยงครับหนึ่งในความเสี่ยงที่คนกังวลนั่นก็คือการอ่อนค่าเงินของ US ดอลลาร์นะครับจะเกิดเงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่จะพูดเนี่ยนะครับหลังจากนางเจเน็ต เยเลนเนี่ยนะครับบอกว่าจะ เร่งกระตุ้นการจ้างงานนะครับให้สูงขึ้นนะฮะหลังจากการผ่าน นโยบายนะครับการอัดฉีดเงิน 1.9 trillion และแน่นอนนะครับแพ็กเกจอัดฉีดเงินขนาดนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับเงิน US ดอลลาร์เนาะที่แบบว่าเอ้ยมันจะอ่อนค่าลงไปหรือไม่นะครับซึ่งในประมาณ 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ US ดอลลาร์ Index เนี่ยนะฮะก็ตกลงไปเรื่อยๆครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 90 ครับทรัพย์สินทุกอย่างในตลาดเนี่ยโตหมดนะครับทั้ง S&P 500 ดัชนีดาวโจนส์ต่างๆดูจะบูมหมดเลยนะครับและน้ำมันก็เป็นตัวที่รับอานิสงส์เหมือนกันครับมีบทวิเคราะห์หนึ่งเนี่ยบอกไว้ว่าน้ำมันเนี่ยมันโตเร็วเกินไปนะครับมันไม่ได้พื้นฐานดีขนาดนั้นถามว่าวันนี้เนี่ยทุกคนใช้รถแล้วเหรอ ไอ้ที่เคยพูดถึงเรื่องของการผลิตน้ำมันเกินไปเนี่ยในเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่มันลดฮวบๆเนี่ยมันแก้ไขได้แล้วเหรอครับ ซึ่งหากเจาะลึกกันเป็นจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องของ production การผลิตน้ำมันใน OPEC Plus เนี่ยนะครับแหมก็ไม่มีใครที่จะยอมกันเลยนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นประเทศที่แบบว่าผลิตน้ำมันต่ำลงไปเรื่อยๆเนาะคือแบบพยายามลดอัตราการผลิตของตัวเองให้ลดต่ำลงไปครับก็มี UAE มาเลเซียเองก็อ่ะทำตามลูกพี่เขาหน่อยลูกพี่เขาว่างั้นนะครับแต่ก็มีครึ่งหนึ่งครับของ OPEC Plus เนี่ยที่ไม่ยอมทำตามครับก็คือพวกเพื่อนบอกให้ลดพี่บอกให้ลดไม่ลดครับ ผลิตเพิ่มซะด้วยครับอย่างเช่นรัสเซียเองอย่างเงี้ยครับอิรักเนี่ยนะฮะและนี่ยังไม่รวมพวก non OPEC นะครับอย่างเช่นอิหร่านอะไรที่โดน sanction อย่างเงี้ยฮะหรือว่าเวเนซุเอลาเองก็ตามเนี่ยนะครับก็ไม่รู้นะฮะว่าจะผลิตมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ครับความจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับราคาน้ำมันสูงถึงตอนนี้เกือบจะ 60 แล้วเนี่ยนะครับไม่ผลิตตอนนี้จะไปผลิตตอนไหนครับเพราะว่าหลายประเทศเองก็กรอบแกรบนะฮะเจอโควิดอย่างเช่นเอาง่ายรัสเซียเนี่ยนะครับโอ้โหน้ำมันขึ้นต้องรีบตักถูกไหมครับรีบซัดเลยครับอย่างเช่นเวเนซุเอลาอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับโอ้โหประเทศก็กรอบแกรบอยู่แล้วแย่เยอะอยู่แล้วเนี่ยพอน้ำมันขึ้นนี่ต้องรีบตักเลยครับน้ำมันขึ้นต้องรีบใส่เต็มที่ถูกไหมครับแล้วคุณก็คาดหวังว่าไอ้การที่ดีลของ OPEC ครั้งที่2เนี่ยนะครับทุกอย่างจะจบด้วยดีไงแบบว่าทุกคนคงคุมน้ำมันกันได้แต่อย่าลืมนะครับไอ้รอบแรกเนี่ยนะฮะยัง ขอความร่วมมือยังไม่ได้เลยครับจะมีประเทศหลายประเทศที่ยังแอบผลิตอยู่เลยนะครับเรียกว่าแอบไหมก็ผลิตแบบโต้งๆแล้วกันนะฮะซึ่งก็ถูกตั้งข้อสงสัยนะครับว่าน้ำมันเนี่ยมี demand แล้วเหรออยู่ดีราคามันขึ้นเนี่ยเกิดเพราะอะไรนะครับและไม่ใช่น้ำมันนะครับ พวกสินค้าโภคภัณฑ์ตัวอื่นๆเนี่ยก็ดูที่จะมีราคาที่จะเติบโตขึ้นครับทำให้ดัชนี commodity เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยพุ่งไปแตะ6ปีจุดยอดของ6ปีที่แล้วเลยครับก็แปลว่าตอนนี้เฮ้ยสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเริ่มจะเติบโตสูงขึ้นแล้วนะครับแล้วก็หุ้นก็เติบโตขึ้นทุกอย่างดูเติบโตขึ้นหมดเลยนะครับคำถามคือว่าเฮ้ยเกิดจากอะไรล่ะ demand น้ำมันก็ยังไม่มาสินค้าโภคภัณฑ์ demand ก็ยังไม่มา หรือว่าเกิดเงินเฟ้อหรือเปล่าครับซึ่งเนี่ยก็ตั้งเป็นข้อสงสัยเอาไว้ก่อนนะครับก็ยังไม่เห็นชัดไงแต่ว่ามันเริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่ทรัพย์สินทุกตัวราคาขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแปลกๆนะครับซึ่งทองคำเองก็ขึ้นนะแต่ถือว่าขึ้นแบบน่ารักนะครับประมาณ60-70 เหรียญเนี่ยถือว่าน้อยครับเทียบกับทรัพย์สินตัวอื่นโอ้โห 4-5 พันเหรียญภายในไม่กี่วันนะครับมาสรุปคลิปนี้กันว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างคืออย่างแรกเนี่ยนะครับเทสลาเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ใช่กระจายเพียงแค่ซื้อทรัพย์สินทางเลือก digital asset นะทองคำ ETF ก็เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมล่ะสัตว์ยักษ์ใหญ่ที่มีเงินสดเยอะเนี่ยถึงต้องกระจายความเสี่ยงในการถือเงินสดไปถือทรัพย์สินตัวอื่นทองคำ digital asset อะไรพวกนี้นะแปลว่าดอลลาร์เนี่ยมีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับอย่างเช่นการพิมพ์เงิน การอัดฉีดเงิน 1.9 trillion ของนางเจเน็ต เยลเลนเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งดอลลาร์ index เริ่มอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับหรือแม้กระทั่งดัชนีพวกสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมันเนี่ยที่ขึ้นโดยแบบยังไม่มี demand เข้ามาเนี่ยนะครับก็ต้องถามว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าของค่าเงินเสื่อมค่าทำให้สัตว์ยักษ์ใหญ่ tech company หรือว่าสัตว์ทั่วไปอาจจะมีการเข้ามาถือทรัพย์สินที่ประกันเงินเฟ้อหรือประกันความเสี่ยงจากดอลลาร์ได้มากขึ้นครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยทิศทางของทองคำก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะไม่มีคนสนใจจริงๆแล้วก็ได้นะครับ 5,000 ปีก็คือเรือไม้เดี๋ยวนี้เขาใช้เรือเหล็กเรือไฮเทควิ่งเร็วกันแล้วอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่นอกจากเช่นบิตคอยน์อะไรต่างๆก็ตามนะครับแต่ส่วนตัวอยากตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับในวันที่มีเงินปริมาณค่อนข้างเยอะบนโลกนะครับแล้วก็มีหุ้น PE 1,700 นะครับสินทรัพย์ดิจิตอลที่เติบโตโดยที่ไร้เพดานแล้วก็ราคาน้ำมันที่เติบโตขึ้นโดยที่ยังไม่มีคนใช้เนี่ยนะครับแน่ทองคำอาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นก็ได้นะครับไปเล่นเทสลาน่าจะดีกว่าสุดท้ายก็ต้องลองดูนะว่า 5,000 ปีเนี่ยจะสู้ 12 ปีได้ไหมนะครับผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนไม่สนใจเลยเนี่ยและข่าวไม่เคยเล่นเลยทั้งที่อยู่ประโยคก่อนหน้าบิตคอยน์เนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็รอติดตามกันดูนะครับรักใครเชียร์ใครก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสุดท้ายทุกการลงทุนเนี่ยเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของคุณเองด้วยข้อมูลที่คุณมีด้วยความรู้ที่คุณมีนะครับอย่าฟังใครแม้กระทั่งผมพูดเองก็ตามอย่าฟังผมนะครับศึกษาด้วยเองแล้วก็ลงทุนด้วยสอนสิ่งที่ตัวเองรับได้นะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ต้องกดไลค์ติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับสุดท้ายครับถ้าใครอยากติดตามห้องเรียนวงในที่รวมบทวิเคราะห์ระดับโลก report ระดับโลกเนี่ยนะครับมาให้คุณเนี่ยเพียงแค่ราคา150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับล่าสุดผมซับตัวละแสนมาแล้วนะฮะอยากรู้ว่าเจ๋งจริงแค่ไหนลองสิครับเดือนหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.